สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Number Eight Snap ครับผม วันนี้ครับผมนำข่าวที่น่าสนใจมาบอกกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถนะครับ ก็ต้องดูแลกันนิดนึงครับเขามีผลวิจัยออกมาครับว่าพวงมาลัยรถยนต์ครับสกปรกกว่าชักโครกห้องน้ำถึง 6 เท่าเลยนะครับ โอ้โห มันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยทุกคนมันสูงขนาดนั้นเลยเหรอครับ นี่ครับผมพามาดูครับเขาบอกว่าผลสำรวจครับของ Car Rental นะครับก็เป็นเกี่ยวกับเว็บไซต์เกี่ยวกับเช่ารถนั่นเองครับเขาบอกครับว่าพวงมาลัยครับโดยเฉพาะส่วนที่เราสัมผัสที่มันติดอยู่ฝั่งหน้ากระจกนะครับที่เรามองไม่เห็นน่ะก็คือเวลาเราเอามือจับพวงมาลัยเห็นไหมครับด้านหน้าก็คือตรงที่เรามองเห็นนั่นเองครับแล้วด้านหลังที่เรามองไม่เห็นนั่นแหละครับเขาบอกว่ามันมีความสกปรกนะครับมากๆเลยครับสกปรกกว่าปุ่มลิฟต์ถึง2เท่านะครับลิฟต์ที่เรากดกันติ้งติ้งติ้งขึ้นลงนั่นแหละครับแล้วก็ยังสกปรกกว่าห้องน้ำสาธารณะถึง6เท่าเลยทีเดียวนะครับโอ้โหต้องบอกว่ามันสกปรกอะไรกันขนาดนั้นครับเนี่ยคือเขาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วครับในชีวิตประจำวันแต่ละวันครับเราใช้รถกันบ่อยๆนะครับสำหรับคนที่ขับรถเนี่ยควรครับทำความสะอาดกันบ้างนะครับอย่าขับอย่างเดียวนะครับก็ควรใช้ทิชชู่เปียกนะครับในการเช็ดนะครับหรือว่าชุบแอลกอฮอล์บางๆแล้วก็เช็ดนะครับแต่ว่ารถบางคันเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำในส่วนของแอลกอฮอล์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางครั้งครับไอ้พวกแอลกอฮอล์เนี่ยมันไปกัดเหมือนกันนะครับถ้าใครเช็ดพลาดเนี่ยอย่างปุ่ม control นะครับนู่นนี่นั่นเนี่ยมันอาจจะทำให้ตรงนั้นเนี่ยสีซีดไปได้นะครับเพราะฉะนั้นลองใช้ทิชชู่เปียกนะครับเช็ดนะครับทำความสะอาดนะครับก็จะเป็นการหลีกเลี่ยงตรงนี้ไปได้นะครับแล้วที่สำคัญครับเขาบอกว่าไม่ใช่แค่เพียงพวงมาลัยนะครับพวกปุ่มต่างๆภายในรถเช่นกันครับอาทิเช่นปุ่มวิทยุครับปุ่มแอร์นะครับหรือว่าตัวล็อกประตูหัวเกียร์นะครับรวมไปถึงที่วางแก้วน้ำด้วยเช่นกันครับก็มีความสกปรกเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเจ้าอุปกรณ์ควบเหล่านี้เนี่ยมันสกปรกสักแค่ไหนนะครับแต่ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเขาชี้ชัดมาเลยครับเป็นผลวิจัยเลยว่ามันสกปรกมากกว่าลิฟต์ถึง2เท่านะครับปุ่มกดลิฟต์ติ๊งๆนี่แหละและสกปรกกว่าห้องน้ำสาธารณะถึง6เท่าเลยนะครับโอ้โห พอได้มาดูผลวิจัยตรงนี้แล้วบอกเลยนะครับว่าต้องวิ่งลงไปเช็ดพวงมาลัยเลยนะครับไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่ารถที่เราใช้อยู่คนเดียวเนี่ยมันสามารถจะสกปรกอะไรได้ขนาดนี้นะครับก็ยังแบบว่ารู้สึกโอ้โห โอ้โหนะครับโอ้โหโอ้โหสามโอ้โหแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนครับใช้รถใช้ถนนนะครับนอกจากจะขับขี่อย่างระมัดระวังแล้วนะครับช่วงนี้โควิดก็ยังคงอยู่กับเราไม่ได้ไปไหนเลยนะครับในส่วนของปีนี้เนาะก็มีตัวใหม่มาด้วยซ้ำไปกันนะครับก็ดูแลกันนิดนึงนะครับในส่วนของความสะอาดบนรถของเรานะครับ ถึงบางคนจะไม่ได้ใช้รถโดยสารนะครับ แต่ว่ารถส่วนบุคคลเนี่ยก็ไม่ควรมองข้ามเช่นกันนะครับอาทิเช่นพวงมาลัยที่เขามีผลวิจัยออกมาเนี่ยก็จะจริงหรือไม่จริงสักแค่ไหนนะครับ แต่ว่าเขามีผลวิจัยออกมาแบบนี้แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยเราทำความสะอาดบ่อยๆ น่าจะทำให้เราสบายใจในการขับรถได้มากขึ้นนะครับ วันนี้ก็เก็บมาฝากกันครับ เป็นข่าวที่น่าสนใจอีกหนึ่งข่าวและใกล้ตัวมากๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ หลังจากที่ดูผลวิจัยนี้แล้วเนี่ยก็อย่าลืมเช็ดทำความสะอาดพวงมาลัยและก็อุปกรณ์ต่างๆ ภายในรถของเรานะครับ แน่นอนเลยครับ เราใช้รถกันอยู่ประจำครับ เป็นสิ่งสำคัญเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับทำความสะอาดสักนิดนึงครับ ถ้าไม่อยากให้พวงมาลัยของคุณเนี่ยสกปรกเหมือนห้องน้ำสาธารณะนะครับ โอ้โห บ้าไปแล้วมันสกปรกอะไรขนาดนั้นครับเนี่ยอย่าลืมนะครับ วันนี้ผมไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ